เอา พอได้แกงแล้วล่ะพี่น้องนั่น เห็ดหน้านี่ส่ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เด้อพี่น้อง หาลุ้นนำกันสิเต็มกะต่าบ่พี่น้อง ก็สวัสดีทักทายกันยามเช้าๆ อีกคือเก่าล่ะพี่น้อง พ้อกันเช้าวันที่ 20 ธันวา ปี 66 พี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่าน ทั้งพี่น้องชาวไทย ชาวลาว แล้วก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง เข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ หลังจากเมื่อวานนี่ขึ้นเขาเมื่อยหลายเมื่อวานนี่ ก็หมานอยู่แต่ว่าก็บ่คุ้มค่าปานใดพี่น้อง ยายเกดเกือบบ่ฮอดบ้านเมื่อวานนี่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดในป่าล่างเนาะจ้ะ มื้อนี้หมายแรกก็เข้ามาโพนเห็ดกอเด้อพี่น้อง แต่ว่าเห็นสีแดงๆ บ่ฮู้ว่าสิมีจักดอก เอามาเบิ่งนำกันพี่น้อง
อ่ะ ลุ้นนำกันพี่น้อง วันที่ 20 ธันวา สิยังพอหลงเหลือได้เก็บบ่ เห็ดดินเห็ดรวมทั่วไป จำพวกเห็ดผึ้งรวมทั่วไปล่ะพี่น้อง อ๋อ นี่เนาะ มันอยู่ใต้ใบตองพี่น้อง
นี่ละ ใต้ใบตองยังว่า เอา
เห็ดกอ เห็ดกอ เอา ดอกแรกแหกหมานเป็นเห็ดกอพี่น้อง
อุ้ย สีสันพี่น้อง
สีงามตัวละ
พุ่นจ้ะ โพนนี่มีดอกเดียว
ปกติเป็นแดงๆ อยู่เด้ ปลายฤดูกาลคักแน่ละล่ะพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อก็ปีใหม่แล้ว ลุ้นความหมานนำกันอีกคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ อ๋อ มันแม่นเห็ดบ่ยายเกด
เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ
เผิ้งขาลายบ่ทันเฒ่าเด้อพี่น้องนี่
บ่ บ่จ้ะ
นั่น เป็นนำสภาพอากาศเพิ่นเลยดอกดำ อ๋อ จุ่มงามๆ ยังมีอยู่ตัวนี้
แต่ว่าพวกออกแห้งก็ยังออกอยู่เนาะ
เอาอีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง
เจ้าเบิ่งให้ดี เบิ่งลางเทื่อเจ้าสิฮู้ว่าเป็นเห็ดบ่ เบิ่งสีมัน
<laughs> สีว่าเป็นใบไม้เนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าแม่นใบตองแห้ง ตัวนี้เป็นเห็ดรังซ้ำพี่น้อง จักดอกยายเกดทางนั้น
อยู่นี่ดอกหนึ่งจ้ะ
อยู่พี้หลายดอกอยู่พี้ อ๋อ ช่วงนี้ก็สิมีพวกนี้เด้อพี่น้อง เห็ดรังซ้ำนี่ล่ะ เห็ดรังซ้ำ เห็ดดิน เห็ดรวมเนาะ
เอาพี้ก่อนจ้ะ
เอาดอกงามๆ อยู่
งามอยู่ตัวล่ะเนาะ
พี่ไฟมาพี้บัด
โอ้ย เป็นหมู่ เป็นหมู่เลย โอ้ย
มักสีเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
สีงามๆ เลย
พี่น้อง
มีหลากหลายสีสันเด้อพี่น้อง เห็ดตัวนี้
โอ้ย เกือบ 10 ดอกอยู่ตัวละหุ่มนี่
แกงน้ำหมากก็เอาเด้อพี่น้องมื้อนี้
เห็ดเด้นี่
แกงแซ่บคือกันเนาะ
จ้า
หลังซ้ำดอกหนึ่ง อ๋อ เห็ดหลังซ้ำเด้อพี่น้องตัวนี้ จักดอกยายเกด สามสี่ดอกเนาะ นี่ อ๋อ สิหมานตัวนี้ละมื้อนี้
มันก็งามอยู่เด้เนาะ
งามอยู่ ก็สิมีเห็ดหลังซ้ำ เห็ดเผิ้งขาลายล่ะพี่น้อง พอได้เก็บตอนนี้
พุ่นอีก
เห็ดพ้อเห็ดเผิ้งเทียนนะเนาะ
มันไปบ่ถืกหม่อง แถวนี้บ่ใครมี
เห็ดหยังยายเกด
เห็ดละโงกเหลือง พ่อใหญ่เหลี่ยมเอ้ย ข่อยมาเงืดมางอกแท้
<laughs> จักเกิดแนวใดเนาะ เห็ดก็ได้ เอาแต่สิเกิดไปเนาะ
มันจะเงืดบ่เจ้าว่า ลิ้นแห้ง
ๆ มันเป็นนำสภาพอากาศล่ะพี่น้อง
แม่นจ้ะ
สภาพอากาศสิบ่เป็นหน้าหนาว กลางเว็นมาฮ้อนโอ้เบาพี่น้อง เห็ดก็เลยเกิด เอา เห็ดหยังเอาไว้ก่อนเฮา เอาหมานไว้ก่อน เอา หลังซ้ำอีกดอกหนึ่ง
โอ้ เข้าท่าอีกตัวละ
เอา จูมขึ้น
จูมตัวนี้ พุ่นเด้อขาเพิ่น
อีกดอกหนึ่ง ยังไคอยู่พี่น้อง ยังมีเห็ดพวกนี้พอได้เก็บอยู่
แม่นอยู่จ้ะ
เอา เต็มตา สิเต็มตา ย้อนเห็ดตัวนี้ล่ะพวกเฮามื้อนี้
โอ้ หมานตัวนี้ก็ดีแล้วเด้อพ่อใหญ่
ตัวนี้เผิ้งขาลาย
นี่ศิลปะ
หน้านี่ขอบแตกเด้
แม่น
เฮ้ย มันคือคึกหมึกดีแท้ยายเกด
งามยังวะ
โอ้ เบิ่งแน่พี่น้อง เห็ดหน้าหนาวเนาะ
จ้า
เบิ่งแน่ดอกนี่ก็ได้ <laughs> บางเทื่อว่าสิว่าหน้าหนาวก็เว้าได้บ่เต็มปากปานใดพี่น้อง มันบ่หนาวปีนี้
พี่อีก
อีกดอกหนึ่ง
อุ้ย ขาเห็ดเนาะ
เอา หลังซ้ำอีกดอกหนึ่ง เอา อีกดอกหนึ่งพี่น้อง หลังซ้ำคือกันเด้อนี่
ยังมีดอกงามๆอยู่เนาะ
อีกดอกหนึ่ง สิหมานตัวนี้ล่ะพี่น้อง ตกมื้อนี้ อีกดอกหนึ่ง เอา อีกดอกหนึ่ง
อุ้ย คืองามแท้สีนี่
เอา พอได้แกงแล้วล่ะพี่น้องนั่น เห็ดหน้านี่ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่เด้อพี่น้อง หาลุ้นนำกันสิเต็มกะต่าบ่พี่น้อง ผึ้งแดงหลังแตกมันคือดอกงามแท้ปุ้ย
มึงนี่ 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 บ่แม่นเห็ดผึ้งแดงข้ามสิออกบ่พ่อใหญ่เหลี่ยม
มึงใต้ท้องเพิ่นพุ้น
หนังท้องเพิ่นแตกเด้อจ้า
บ่ขางเกิดดีๆเด้อพี่น้อง เห็ดปีนี้ เกิดยาวขนาด ตัวนี้เป็นผึ้งขาว ตัวนี้หลังซ้ำ ปานข้าวก่ำเนาะ
แม่น
แดงน้ำหมากแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ่ะ อีกดอกหนึ่ง
ผีทางผีอีก
เฮ็ดหยังทางนั้น
แดงน้ำหมา
ดอกเบลอเลยดอกนี่
อยู่พี่จุ่มมันนี่พี่ ตัวตาเนาะ พอได้เล่นอยู่
สวยบ่ยายเกดเปิดใบตองมั้ง อุ้ย สองบ่ตัวน่ะ สามบ่
พี่อีก
เอาพูดดี
เด้อ เป็นเหงาเลยเนาะ
เป็นเหงาเลย
โอ้ ได้ดอกเดียว พ่อใหญ่มันนิ่ม
นิ่มเนาะ
จ้า
อากาศเปลี่ยนเพิ่นนิ่มพี่น้อง อากาศก็เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอยู่ พ้อบ่มุมนั่น
โอ้ย ห้าดอกพ่อใหญ่เหลี่ยมเฮ้ย
เห็ดรังซ้ำบ่
แม่นจ้ะ
เอา อย่างสวยตัวละ
พุ่น เป็นสายพุ่น
โอ้ เกิดหลายเนาะในนี่ หลายดอกอยู่พี่น้องในนี่
ตัวนี้ก่อน
หมานตัวนี้ละมื้อนี้
โอ้ย ตัวนี้ก็ดีแล้วเด้อ
โอ้ย แกงหวานเด้นี่
พี่ โอ้ย ดันนี่ขึ้นเลย <laughs> โอ้ย จูมก็มี
อีกดอกนึง
โอ้ย รุ่นนี้เนาะ
ผลจูมแม่นบ่
แม่นจ้ะ
จูมงาม
ๆ มีทางพุ่นก็อีกสอง
สิพอได้อยู่ดอกพี่น้อง คาดว่า
ได้อยู่ เห็ดรัง
ยังบ่ได้ก็กระตาหนึ่งเนาะ
จ้า
เอา เห็ดนิดหนึ่ง เปิดเบิ่งสวยบ่
โอ้ย จะสวยแล้วเนาะ
โอ้ย อย่างสวยเลย
ป๊าด
พูดขาเบิ่งเนี่ย
ขาเป็นขาพี่น้อง
อ้วน ปานนิ้วมือยายเกดบาดนี้ ขาเห็ด อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
อย่าว่าอ้วน เขาเอิ้นว่าอวบ
อวบเนาะ
เออ
เอา หลายดอกตัวละเป็นสายเลยเนาะ
หลายดอกเป็นสายไปเลย
เป็นสายไปเลยพี่น้องบาดนี้ เอา แกงแซ่บเบิดละเห็ดหนานี่
อุ้ย ตัวนี้แฮงงามแพ็คคู่
เอ้ย เป็นคู่เลยตัวนี้ ขอภาพแน่งามแม่ ดอกนี้
ปุ่นอีกข้างในอีก
ก็มีเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกงาม
ทางหลังข่อยพุ่น พ่อใหญ่เหลี่ยมเอ้ย ข่อยแนมไป
หลายบ่
พุ่นตีนโพน
อ๋อ ให้มันมาเร็วๆ แน่ โอ้ เบิ่งแน่ พอเรื่อยเนาะยายเกด
เขาทาอยู่ สิได้เก็บอีกสองสามมื้ออยู่เด้นี่
สีอำทำบัดแดงดีดีเนาะ
แม่น
ได้เก็บเรื่อยๆ คือก็เป็นตะมันอยู่ได้ละเนาะ
แม่นจ้ะ
อีกดอกหนึ่ง
ขาแม่
ขาอวบดีแฮง อีกดอกหนึ่ง โอ้ย อยู่แต่ใบตองยางงามเลยบัด อีกดอกหนึ่ง แจ่มดีแฮงแดดมาเลย อีกดอกหนึ่ง ดอกงามไผล่ะมาหา
โอ้โหแล้ว
เปิดใบตองออกเบิ่งยายเกด มันเป็นตางามแท้
มันก็งามแล้วเนาะ
หวานที่มดลุ่มกิน
แม่น
หอยเซากินก็มดกินบาดนี้เนาะ
จ้า
เอา อย่างสวยอยู่พี่น้อง แพ็คคู่ อีกจุ่มหนึ่ง
ข้อยมักสีเนาะ พ่อใหญ่เหลี่ยม
สีงามแม่นบ่ อู้ ดอกนี้แข็งดีเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ย งามตัวละ
มักสีสันเพิ่นเห็ดตัวนี้ ก็ยังถือว่าดีอยู่พี่น้อง ยังพอได้เก็บอยู่ อีกดอกหนึ่ง สีงามแฮง
พู้นแนมดอกตุ่มไปอีก
ใส่ละ
พู้น
คือตาดีแท้ งามของเพิ่นอยู่พี่น้อง
แนมดอกตุ่มอยู่
เวียนไปเวียนมาก็พอเรื่อยอยู่เนาะ
จ้า
เกือบตั้งกะตาใส่บ่
เออ เบิ่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกะตานี่สิ
เบิ่งพี่น้อง นั่น ถือว่าหมานอยู่เด้นั่น
หมานละเนาะ
เครื่องตาละเนาะ
จ้า
หลักๆก็สิเป็นเห็ดหลังซ้ำ เห็ดดินรวมนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ อีกดอกหนึ่ง
แนมไปแนมมาก็เห็นเลื่อยเนาะ
ใช่อยู่ พอเลื่อยอยู่ แต่คันย่างเร็วบ่ค่อยเห็นได้เห็ดตัวนี้ แม่น เพิ่นสิลี้ใต้ใบตอง ดอกยางสวย เปิดหาดีเนาะยายเกด
เปิดหาดีแล้วพุ้น มันบ่เป็นตาเปิดได้พุ้น
โอ้ย ขายาวอาดหลาดเลย อีกดอกหนึ่ง เอา สองดอกตัวนี้ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ยางสวยเหมือนกัน
งามเนาะ มักกะขา
ละโงกหินยังเกิดสวยอยู่ยายเกดนี่ เอา เห็ดกออีกแล้ว ดอกที่สอง อุ้ย
<laughs> ศิลปะขนาด
อย่างตำปน อีกดอกหนึ่ง
อุ้ย ค่ะ
เริ่มห่างเป็นตาเป็นรอบสุดท้ายของปีแห่งน้อยยายเกด
แม่นจ้า
อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เจ้า
มาได้เห็ดหลังซ้ำแล้วมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า
อีกจุ่มหนึ่ง อุ้ย ดอกยางงาม สิไปหาเขียดทรายมาหมกกะ เห็ดก็ยังพอได้อยู่พี่น้อง ฮอดยามกวาดเขียดทรายแล้วเนาะยายเกด
ยังเลย หลังปีใหม่
หลังปีใหม่เนาะ
แม่น น้ำบ่ทันบกแล้ว
คันสิบ่มาก็พอได้อยู่
แม่นจ้า
มาเมื่อใดก็พอได้เก็บอยู่เด้อพี่น้อง พี่ยายเกดดอกหนึ่ง นี่ยางสวยนี่
โอ้ เนาะ
ตาดีเลย
<laughs> ย่านเขาว่าอั่นคนเหลือหน่อยบ่
ดอกยางสวยอยู่ เอาจักดอกอยู่หั่น
นี่มีสองจ้ะ
สองดอกงามๆเลยพี่น้องพุ่น อีกดอกหนึ่ง
โอ้ย ขา
หลักๆเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ เห็ดหลังซ้ำ เห็ดดินรวมมื้อนี้
ทางคนนี้สอง เป็นยังไงเด้อ ยังได้เก็บเหลืออยู่เนาะ
ยังพอได้เก็บอยู่
นี่อีก
ดอกมันแตกอันยังแทะอันยังเลี่ยมโดนแดดแน่ละพี่น้อง แต่ก็แกงหวานคือเก่าล่ะโอ้ตายายเกดไก่เต็มละ เอ้าละโงกก็ หลงวันเดือนปีคือกันละโงกก็ได้ อีกดอกนึง จะเป็นหมู่เจ้าพากันเบินเกิดคักเนาะ
แม่น
จูมงามแฮง อีกจูมนึง
อุ้ยบ่ได้พ่อใหญ่
นิ่มเนาะ
นิ่ม
อีกดอกนึง เขาตาเนาะอยู่นี่ แม่น หลายดอกแฮง
โอ้โอ้โอ้ขาเพิ่นหลุด
เอาขาหักเนาะ อีกดอกนึง
ขาบ่อยากมานำยายเกด
เอาอีกดอกนึง ต้นนั้นเห็ดหยังยายเกด
เผิ้งขมิ้นจ้ะ
อุ้ย จูมงามแฮง ตุปุอยู่ อีกดอกนึง เผิ้งขมิ้น สีแห่งความหมานพี่น้อง อุ้ย งามแฮง
พุ่นอีก
อีกดอกนึง
อีก
ถ้ามดบ่แทะก็งามอยู่เนาะ
แม่น
มดเพิ่นก็แทะขนาดเพิ่นอยากคือกัน อีกดอกนึง
มาแลได้แลดีแท้
ขออีกบ่
ขออีกดอกนึง
เออ ไข่กลัวขึ้นเขาเมื่อวานอยู่บ่ยายเกด
โอ้ ก็ไข่กลัวแหละเนาะ
ดอกยางงาม
มันก็ไข่ก่อนปีนเขาสูงสั้นอยู่
ขึ้นเขาก็พอได้อยู่เด้อพี่น้อง เห็ดบดแต่ว่าบ่หลาย ขึ้นไปอย่างหมานก็อยู่กะตาหนึ่งเนาะยายเกด มันก็เลยบ่คุ้มค่าสิขึ้นไปพี่น้อง ขาลายอีกดอกหนึ่ง
ทางบนอีกดอกหนึ่ง
เห็นไหวบ่
แม่น
อีกดอกหนึ่งเพอเวอร์เลยพี่น้องดอกนี้ อ๋อ พี่น้อง เห็ดละโงกขาว ฝนบ่ตกกะโศกโลกเสกเหลกคือเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
เบิ่งสปอเพิ่นพี่น้อง
สปอเพิ่นโลนลงเลยเด้อ
สปอเพิ่นโลนลงเป็นขาวๆอยู่นะ
นะ เก็บไปป่นเนาะ
องค์นกลงยามบ่
โอ้ย องค์นกลงฤดูลงยาม โอ้ งามแม่
เป็นตุปุอยู่ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
พุ่นจะแนมไปแน่พุ่น
โอ้ พุ่นบ่ โอ้ ดอกยางสวย เก็บไปมากก็สิเต็มกะต่าแล้วเด้อพี่น้อง
เต็ม ตามฮอดรถ
ก็ถือว่าหมานเติบอยู่มื้อนี้ก็ได้ อ้าว สองดอกขาลาย
ย้อนใจเห็นย่างผ่านไปว่างั้น
ขาเพิ่นสั่น
แม่น
เอาล่ะพี่น้อง สำหรับความหมานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ หลักๆ เห็ดที่ได้เป็นเห็ดพวก เห็ดหลังซ้ำเนาะ
จ้า
เห็ดหลังซ้ำ เห็ดดิน เห็ดรวมทั่วไป เต็มกะต่าแล้วพี่น้อง หมานกะต่าเดียวก็ถือว่าสุดยอดเด้อพี่น้องช่วงนี้ 20 ธันวาล่ะ อีกสัปดาห์เศษๆ กับปีใหม่ ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่พี่น้อง ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่ อ๋อ ถ้าขยันมากะสิพอได้เล็มอยู่ 2-3 มื้อไปข้างหน้าเนาะ
จ้า
ก็สิพอได้เก็บเรื่อยอยู่ดอกพี่น้อง พวกเห็ดดิน เห็ดรวม เห็ดหลังซ้ำ เห็ดแดงพวกนี้ล่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยอดได้ยอดหมานก็หมานไปกะต่าหนึ่ง หลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านล่ะพี่น้อง พากันเมื่อยหลาย มื้อวานขึ้นเขา ปีนข้ามเขาลูกหนึ่งก็ปีนกลับมา เอาคักเติบกว่าสิหมานมื้อวานนี่ มื้อนี้ย่างอยู่ดอนหนึ่งก็หมานเนาะ
แม่นจ้า
<laughs> หมานคนละอย่างพี่น้อง
หมานคนละเห็ด
มื้อวานเห็ดบดเห็ดลม เอา สำหรับเห็ดดินมื้อนี้ก็หมานอยู่พี่น้อง หลังจากนี้ก็สิกลับบ้านละพี่น้อง รอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นพุ้นละพี่น้อง หลังจากพวกเห็ดดิน เห็ดรวม เห็ดสารพัดเห็ดเริ่มหายไปกะ รอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้อง กะสิปรับเปลี่ยนรูปแบบการหาอยู่หากินตามธรรมชาติล่ะพี่น้อง ตามฤดูกาล รอลุ้นรอติดตามพี่น้อง คาดว่าได้เก็บอีกก็บ่โดนดอกพี่น้อง เห็ดนี่สิเบิดล่ะ
2-3 มื้อได้เก็บอยู่
ภายใน 2-3 มื้อก็สิพอได้อยู่ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กลับบ้านก่อนพี่น้อง บาดนี้ ความหมานกับหมานไปกะต่าหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง พอได้อยู่พอได้กินอยู่ ลุ้นนำกันมื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ค่อยพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ